ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ณตลาดน้ำแห่งหนึ่งแถวพัทยา ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเลย เงียบสนิทร้างสนิทนะครับท่านผู้ชมฮะนี่ฮะ นี่เขาถ่ายมาให้ดูนะครับ ก็คือพี่เขาทำงานอยู่ที่นั่นแหละนะคนที่เขาทำงานนะเขาบอกต่างชาติหายไปหมดเลยไม่มีเลยนะครับ อย่าว่าแต่คนจีนเลยครับตอนนี้คนอินเดียก็ไม่มานะคนอะไรคนฝรั่งเศสคน ยุโรปก็ไม่มาเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ยนะครับ หนักก็ยุคโควิดอีกนะเนี่ยนะ โอ้โห นะก็คือแบบพวกคาบาเล่พวกอัลคาซ่าอะไรพวกเนี้ย นะครับเขาก็ได้รับผลกระทบไปหมดด้วย นะ พอนักท่องเที่ยวไม่มาพวกคาบาเล่ก็ ไม่ได้ทำการแสดง นะ ตลาดน้ำก็ไม่มีคนไป นะครับปกติคนอินเดียนี่จะไม่ขาดนะ สวนนงนุชเนี่ยโอ้โหอินเดียทั้งนั้น <laughs> นะครับแอดมินไป ประจำนะ พาลูกไปดูไดโนเสาร์ นะ ไปทุกปีอะนะครับ นะ ไปที่ไรก็เห็นแต่คนอินเดียแต่ตอนนี้คนอินเดียก็ไม่เห็น นะฮะ โอ้ย นะเงียบกิ๊บรถทัวร์นี่ไม่มีเลย นะครับรถทัวร์นี่แทบไม่มีเลยนะ นะครับปิดสวิตช์กันไปหมดเลยตอนนี้พัทยานะ เงียบสนิทโอ้โห นะน่าจะได้ ล่มสลายกันเร็วๆนี้แหละนะครับดูทรงดูท่าแล้วรัฐบาลชุดนี้ไม่รู้เรื่องรู้ราว นะ ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรได้เลย นะครับกระตุ้น เขาเรียกอะไรกระตุ้นภายในประเทศก็ไม่ทำไม่ได้กระตุ้นต่างประเทศก็ทำไม่ได้ นี่แหละไม่มีน้ำยานะครับ ดีแต่ว่าลุงตู่นะไปว่าลุงตู่ผู้นำโง่เราจะตายกันหมดตอนนี้เราจะตายกันหมดของจริงแล้วตอนนี้ นะ นี่ยิ่งกว่าโง่อีกครับ นะ นะครับนี่เขาเรียกว่า งี่เง่า นะคนรัฐบาลงี่เง่าเราจะตายกันหมดเนี่ย นะครับ งี่เง่านี่คือไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะ เศรษฐกิจมันเงียบอะไรฉันก็ไม่รู้เรื่องงี่เง่าเขาเรียกว่างี่เง่า นะยิ่งกว่าโง่อันนี้ยิ่งกว่าลุงตู่อีกนะอันนี้คืองี่เง่า นะไหนบอกเศรษฐกิจเพื่อไทยเนี่ยนะเพื่อไทยเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยอันดับหนึ่งไง นะครับอันดับหนึ่งไหมล่ะตอนนี้ งี่เง่าอันดับหนึ่งนะ นะครับโอ้โหหนักเลยอย่าว่าแต่พัทยาเลยนะตอนนี้กรุงเทพก็แย่นะครับ นะไปดูตรงบรรทัดทองนี่โอ้โหปิดกันเป็น ว่าเล่น นะ ภูเก็ตเนี่ยโอ้โหบ่นกันทั้งภูเก็ต นะรถเช่าก็ไม่ขายไม่ออก นะครับ เครื่องบินก็ไม่มีเนี่ยบ่นกันทั้งภูเก็ตนะ อันนี้ก็พัทยา นะแม่ จริงก็อยากไปอยู่นะแต่ก็ไม่มีตังค์ไปเที่ยวเหมือนกันแหละนะครับ อย่าว่าแต่พัทยาเงียบเลยฮะช่วงนี้แอดมินก็เงียบนะครับ โอ้โห เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ